ผมได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บพร้อมลืมตาขึ้นมา ผมอยู่ในห้องพักผู้ป่วย แต่ไม่รู้เลยว่ามาอยู่ที่นี่ได้ไง ผู้ชายแปลกหน้านั่งหลับอยู่บนเก้าอี้ข้างๆผม และราวสัมผัสอะไรได้เขาเลยลืมตา ก่อนจะรีบตรงเข้ามาหาผม แล้วตะโกนอย่างยินดี เอเดียน ลูกตื่นแล้ว ผมมองไปรอบๆ พยายามหาว่าเขาพูดถึงใคร ไง ผมชื่อว่าเอเดียน อายุ 15 ปีครับ ก็อย่างน้อยนั่นก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่ผมบอก เพราะผมจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เมื่อหลายเดือนก่อนผมตื่นขึ้นที่โรงพยาบาลแล้วรู้ตัวว่าผมเสียความทรงจำและนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมได้ยินเสียงพ่อแม่ผู้มีความสุข ซึ่งผมรู้ตัวว่าตัวเองจำพวกท่านไม่ได้ ผมจำชื่อตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำจำไม่ได้ว่าบ้านอยู่เมืองไหน หรือนี่ปีอะไร ผมเสียความทรงจำได้ยังไงกัน ผมถามทันทีเมื่อตั้งสติได้ แต่ว่าคุณหมอกลับลังเลและไม่ยอมตอบ เธอมองพ่อแม่อย่างไม่แน่ใจ ส่วนพวกท่านก็ไม่ยอมตอบผมด้วย ลูกไม่ต้องกังวลไปหรอก เอาไว้มีเวลาค่อยมาคุยกันนะ ผมได้คำตอบนั้นมาแค่นั้น ผมออกจากโรงพยาบาลใน2-3 วันถัดมา ผมมองออกไปนอกหน้าต่างรถ แต่ก็จำถนนหนทางไม่ได้เลย ขนาดถนนไปบ้านตัวเองยังไม่คุ้นเคยเลยสักนิด มีกล่องอยู่หลายใบบรรจุอยู่ใกล้ๆประตูบ้าน อะไรนะครับ ผมถาม แต่ก็ไม่มีคำตอบอีกครั้ง พ่อแม่ลากผมเข้าบ้าน บอกว่าเป็นขยะของเพื่อนบ้านเฉยๆ ผมต้องผิดหวังอีกครั้ง เมื่อผมเดินเข้าห้องตัวเอง ผมคาดหวังว่าตัวเองจะรู้สึกอะไร แต่ก็ไม่มีอะไรแบบนั้น ห้องนี้ดูแปลกตา มันดูโล่งๆแปลกๆ สัปดาห์ถัดมายากลำบากมากๆครับ ผมต้องทำความรู้สึกพ่อแม่ตัวเองอีกครั้ง และเมื่อถึงสุดสัปดาห์ พ่อก็บอกว่าถึงเวลาที่ผมกลับไปเรียนแล้ว โรงเรียน อะไรนะ ผมถาม แล้วผมก็เห็นสีหน้าของพ่อแม่ซีดเผือดทันตา พวกเขาส่งกระดาษพร้อมปากกาให้ แต่ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไง ปรากฏว่าอาการเสียความทรงจำของผมร้ายแรงมากๆ ที่หลังจากการทดสอบสั้นๆที่โรงเรียน ปรากฏว่าผมต้องเรียนกับเด็กเล็กๆ ผมต้องนั่งรวมกับเด็ก6 ขวบ พร้อมพยายามจำวิธีอ่านเขียน ผมรู้สึกไม่สบายใจเลยเวลาอยู่กับเด็กๆเล็กๆ ทุกวันผมหวังว่าเพื่อนเก่าจะมาเจอผมที่ทางเดิน แต่ก็ไม่มีใครมา สิ่งเดียวที่เยียวยาใจผมได้คือผมทำอะไรๆได้ดีกว่าเพื่อนร่วมชั้น นิ้วผมดูจะรู้วิธีการเขียน ผมเลยแทบไม่ต้องพยายามเลย แต่ว่าผมก็เสียใจสุดๆ เสียใจมากที่พ่อแม่ผมสังเกตเห็น ไปตีกอล์ฟกัน ลูกชอบเล่นอยู่ตลอดเลย ผมได้ยินตอนเช้าวันอาทิตย์ พ่อพาผมไปสนามกอล์ฟเพื่อปรับอารมณ์ผม ตอนแรกผมก็มีความสุขมากนะ แต่แล้วก็มีอะไรแปลกๆ ผมจับไม้กอล์ฟเกร็งๆ เหมือนผมไม่เคยใช้มาก่อน อีกอย่างหลังผ่านไปครึ่งชั่วโมงผมก็เบื่อแล้ว แม่พยายามปลอบใจผมต่อ ช่วยแม่ทำอาหารสิ ลูกเคยชอบนะ ท่านพูด และผมก็ต้องทำใจเดินเข้าครัว เอาจริงๆนะ ผมพยายามสุดๆแล้ว แต่รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆอีกครั้ง มีดอยู่ในมือผมแล้ว ไม่คุ้นมือเลย แล้วรู้สึกเบื่อสุดๆอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่โรงเรียนกลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย ผมยืนต่อแถวตักมื้อเที่ยงอยู่ เมื่อผมได้ยินสาวๆซุบซิบข้างหลังผม ผมรู้สึกสนใจมากๆ ก็เลยชะลอเพื่อแอบฟัง ความจำเขาสบายดีน่าเป็นข้ออ้างไม่ให้โดนรังแกมากกว่า เขาแค่โง่เฉยๆ หลังได้ยินสาวคนหนึ่งพูด ผมก็หมดความอยากทานอาหารไปเลย ผมวิ่งออกจากโรงอาหาร รู้ตัวว่าทุกอย่างเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ผมต้องการความทรงจำคืน โดยเร็วที่สุดด้วย ผมตัดสินใจว่าจะออกไปเดินเล่นทุกวัน หวังว่าจะเห็นอะไรที่คุ้นๆ ผมไปคุยกับพ่อแม่เรื่องนี้ และคิดว่าพวกท่านจะช่วยเหลือผม แต่พวกท่านห้ามให้ผมไม่ทำอย่างนั้น พ่อบอกว่ามันอันตรายเกินไป นอกจากพวกท่านจะห้ามผมดูทีวี ยังห้ามเล่นคอมด้วย บอกว่ามันไม่ดี และผมไม่ค่อยชอบด้วย แต่ตอนนี้ผมไปเดินเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำ งั้นพาผมไปโรงพยาบาลอีกทีสิ ถ้าคุณหมอให้คำแนะนำผมได้ล่ะ ผมทักท้วง จนพ่อแม่หาเหตุผลมาหากันไม่ได้ แต่คุณหมอก็ไม่ได้เรื่องอะไรอีกครั้ง เขาบอกว่าผมสุขภาพแข็งแรงดี และต้องอดทนหน่อย ผมนั่งอยู่ในห้องตรวจด้วยความเศร้า พ่อขอให้คุณหมอออกมาคุยอะไรสักอย่างข้างนอก ผมก็เลยต้องนั่งรอพวกท่าน แต่ว่าจู่ๆผมก็ได้ยินเสียง คุณหมอคะ มีโอกาสที่ความทรงจำของเขาจะไม่กลับมาได้ไหมคะ แม่ผมถาม และนี่ผมคิดไปเองไหม หรือว่าแม่ฟังดูคาดหวัง มีอะไรที่เราทำได้ไหม ความทรงจำของเขาจะได้ไม่กลับมา ครั้งนี้พ่อผมพูด และคำพูดทำให้ผมโมโห เอาจริงเหรอ นี่ไม่อยากให้ความทรงจำของผมกลับมาเหรอ ผมรู้สึกแย่มากๆ เพราะว่าผมเชื่อใจพ่อแม่ตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ พวกท่านปิดบังอะไรผมอยู่ และที่สำคัญผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีด้วย แต่ว่าโชคก็เข้าข้างผม ไม่กี่วันผ่านไป ผมกำลังรอพ่อแม่กลับจากที่ทำงาน พวกท่านก็โทรมาบอกว่าจะกลับช้า ผ่านไปหลายชั่วโมง ผมง่วงก็เลยขึ้นห้องนอนตัวเอง แต่ทันทีที่ผมเปิดประตู ผมเจอผู้หญิง เธอมองมองพร้อมยิ้มเยาะระหว่างนั่งบนเตียงผม โถเจอสักที พ่อแม่นายคุมเข้มน่าดูเลยนะเนี่ย เธอพูดก่อนจะลุกขึ้น มองรอบๆห้องราวกับเป็นเจ้าของห้อง ก่อนจะพูด จำไม่ได้ว่านายจัดห้องด้วย ผมมองเธอด้วยความงง และไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อใช่ นายจำฉันไม่ได้นี่ ฉันมาริเนตเธอจับมือผมส่วนผมก็ขำ โห งั้นถ้าเธอชื่อมาริเนตงั้นเรียกฉันว่าแคทนัวนะ สีหน้าของเธอดูเปลี่ยน รวดเร็วจนกลัวหน่อยๆ เธอพูดด้วยว่าปลื้มสุดขีด นั่นมุกโปรดของนาย ตลอดครึ่งชั่วโมงถัดมาผมเรียนรู้เรื่องตัวเองหลายอย่าง และหลายๆ เรื่องที่ผมได้รู้ก็ไม่ชอบนัก มาริเนตเล่าว่าเธอเป็นเพื่อนสนิทผม เมื่อผมถามว่าทำไมเพื่อนคนอื่นไม่มาเยี่ยมผม เธอก็หน้าหมองทันที ปรากฏว่าพ่อแม่ผมพยายามขับไล่สายส่งเพื่อนๆ ผมให้ไปพ้นๆบ้านเรา ผมจะได้ไม่คุยกับพวกเขาอีกอย่างพวกท่านเปลี่ยนอีเมลของผมและเบอร์มือถือด้วย รวมถึงโรงเรียนที่เข้าด้วย ผมฟังมาริเนตแล้วไม่อยากจะเชื่อเลย มันเหมือนฝันร้ายชัดๆ เป็นไปไม่ได้ และแล้วประตูก็เปิดออก พ่อแม่ผมมาถึงแล้ว แน่นอนว่าพวกท่านพยายามไล่มาริเนตออกไป ไม่ว่าผมจะแย้งสักเท่าไหร่ พวกท่านก็ไม่ยอมฟังเลย นะพ่อผมชอบเธอ อย่างน้อยก็ให้เธอไปเล่นกอล์ฟด้วยกันบ้างได้ไหม ผมว่าวอนพ่อผม และคุณก็ไม่แปลกใจแน่ว่าเกิดอะไรขึ้น มาริเนตมองผมด้วยความผวาและพูด อย่างแรกเลยนะ นายไม่เคยขออนุญาตใคร และอีกอย่างนายเกลียดกอล์ฟ หลังจากนั้นพ่อแม่ผมก็ไล่เธอไป ปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวด้วยความช็อกสุดขีด เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ผมจะได้เจอกับมาริเนตอีกไหม เธอปีนเข้ามาทางหน้าต่างระหว่างที่พ่อแม่ผมไม่อยู่ และดูท่าเธอคงกลับมาหาผมไม่ได้แล้วไง ผมกลับไปนอนด้วยความโศกเศร้าเต็มอก แต่เมื่อผมดึงผ้าห่ม ผมก็เจอกระดาษแผ่นเล็กๆ อยู่ใต้หมอน มาริเนตเป็นคนทิ้งไว้ เธอเขียนเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ สุดยอดไปเลยที่เธอคิดได้ ผมแชทไปหาเธอทันที เรานอนคุยกันตลอดวันต่อมา และในตอนเย็นผมก็ปีนออกทางหน้าต่างเพื่อไปหาเพื่อนผม ผมจำได้ว่าตัวเองไปที่อาคารร้างแห่งหนึ่ง ผมโดนล้อมไปด้วยผู้คนหลากหลายแบบ ทุกคนยิ้มให้ผมกอดผม บอกว่าคิดถึงผมมาก พวกเขาเล่นสเก็ตบอร์ด ชอบงานกราฟิก ฟังเพลงร็อก และผ่านไปแป๊บหนึ่งผมก็รู้ว่าเราชอบคุยกันใน Discord และเล่นเกมประเภทเดียวกันในตอนเย็น คนพวกนี้คือคนที่พ่อแม่ผมเรียกว่าเพื่อนแย่ๆ แต่ผมไม่เคยรู้สึกอบอุ่นสบายใจขนาดนี้มาก่อนเลย ในหลายเดือนนี้ เหมือนว่าผมได้กลับมาอยู่ในที่ที่ควรอยู่ ทุกอย่างชัดเจนแล้ว ผมไม่ใช่วัยรุ่นนิสัยดีนัก ผมใช้เวลาส่วนใหญ่นอกบ้าน และไม่ค่อยกลับบ้านนัก พ่อแม่ผมเลยตัดสินใจว่าการเสียความทรงจำคือโอกาสได้เลี้ยงผมอย่างว่าง่าย พวกท่านโกหกผมว่าชอบอะไรและไม่ชอบอะไร แถมยังจงใจไม่ยอมให้ผมคุยกับเพื่อนด้วย ผมจะได้จำไม่ได้อยู่อย่างนั้น จากวินาทีนั้นผมหนีออกจากบ้านทุกวันเพื่อไปเที่ยวกับเพื่อนๆในตอนเย็น ความทรงจำผมยังไม่กลับมา แต่อย่างน้อยผมก็สบายใจ ผมรู้สึกว่าโดนพ่อแม่หักหลังก็เลยไม่คุยกับพวกท่าน แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมยังติดใจอยู่ ผมเสียความทรงจำได้ไง ผมเลยไปถามเพื่อนๆดู แต่ทันทีที่ถามเพื่อนๆก็เศร้าและเงียบไป และชัดเจนเลยว่า พวกนั้นรู้ แต่ไม่อยากบอกผม ผมไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ทั้งเสียใจและโมโหด้วยก็เลยเดินหนีมา แน่นอนว่าตอนนี้ผมไม่อยากอยู่กับเพื่อนจอมปลอมอีกแล้ว แต่ว่าผมยังออกจากบ้านอยู่เรื่อยๆ แค่เดินไปเรื่อยๆ ด้วยความหวังว่าจะจำอะไรได้ เย็นวันหนึ่งผมย่องกลับบ้านเหมือนปกติ ตั้งใจจะปีนกลับห้องตัวเอง ทันใดนั้นก็มีคนแปะบ่าผม ผมเกือบสะดุ้งกรี๊ดแตก จนเกือบทำให้พ่อแม่ผมตื่นมากินหัวผมแล้วเชียว แต่มาริเนตเอง ฉันปิดบังนายไม่ได้อีกแล้วล่ะ เธอพูดด้วยความเศร้า ในที่สุดความลับว่าผมเสียความทรงจำได้ไงก็เปิดเผย ผมโดนผลักตกจากบันได ไม่ได้จงใจหรอกนะ แต่เป็นอุบัติเหตุ ผมกับเพื่อนๆเที่ยวกันที่อาคารร้าง แหย่กันไปตามเรื่อง แต่จู่ๆผมก็โดนผลัก ผมหัวกระแทกแรงมากจนเกือบตายได้เลย ก็เพราะงั้นเพื่อนๆเลยไม่อยากบอกผม พวกเขาคิดว่าถ้าผมรู้เรื่องนี้ ผมจะทิ้งพวกเขาไป ผมกลับบ้านด้วยความรู้สึกสับสนเต็มอก ในที่สุดผมก็เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ผมทำตัวแปลกๆ พวกท่านพยายามปกป้องผม ผมเกือบตายเพราะเพื่อน และความเลินเล่อของผมเอง และพวกท่านก็ทำทุกวิถีทางไม่ให้ผมซ้ำรอย คืนนั้นผมนอนตื่นอยู่ทั้งคืน คิดว่าจะทำยังไงดี ชีวิตผมก็ดีแต่อันตรายเมื่ออยู่กับเพื่อนๆ ถ้าไม่มีพวกเขาผมก็ปลอดภัย แต่คงน่าเบื่อแทบขาดใจและเหงามาก ในที่สุดผมก็ตัดสินใจว่าแม้ผมจะไม่อยากยอมรับพ่อแม่ผมก็พูดถูก ผมไม่ต้องการได้ความทรงจำคืนก็ได้ แต่ผมต้องลืมเพื่อนๆและงานอดิเรกเก่าๆไป พยายามเป็นคนดี ผมพลอยหลับไปในตอนเช้าและเมื่อผมตื่นขึ้น ผมก็เดินลงไปทันทีเพื่อหาพ่อแม่แล้วกะจะขอโทษ แต่เมื่อเดินลงบันไดไป ผมก็ได้ยินเสียง อย่าห้ามพวกเราเจอเขาเลย เรารักเอเดรียนครับ คราวหน้าเราจะระวัง เราจะช่วยฟื้นความทรงจำครับ ยอมทำทุกอย่างเลย ให้เราเจอเขาเถอะครับ นั่นเพื่อนๆผมนี่ ทุกคนยืนอยู่หน้าประตูและกำลังอ้อนวอนพ่อแม่ผมอยู่ ผมยืนนิ่งที่บันไดงงงวยไปหมด ผมไม่รู้ว่าควรคิดหรือทำอะไรดี ให้ตาย ผมสับสนมากเลย ขอละ บอกผมหน่อยได้ไหม